ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม กินตัวแรกเลย ต้องดำน้ำอีกแล้ว ขอตะขอ ขัน <coughs> ขันหักหมด ดู เดี๋ยวผูกตะขอก่อน นานๆออก <coughs> นานๆออกที ดำน้ำ ต้อมตัวแรกเลย ก็ลงน้ำซะแล้ว ตัวแรกก็ดำซะแล้ว มาลุ้นกันว่าจะใหญ่หรือเปล่า
นู่นนู่น ไหน
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ ผ่านไปไม่แน่นปึ๊ก มันอ่ะ ว่า
ก็ พอแล้ว เนี่ย
มืดจริงๆ ปืนอีก นี่ สวยครับใช่สวยครับ โอ้ย แรกครับ ใสสวยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ อะไรครับ อะไร ดุบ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 ปลาอะไรแต่มีสองมาเลย ขาวว่า ไม่เป็นปลาขาวมั้งอย่างนี้ กด กด เจ็ดสิบสอง ต้อม ใส่สวยไหม ปรากฏแต้มที่สอง ว้าว ใส่สวยใส่สวย กำลังแกงเลย โอเคโอเค ผมครับ ช่อนไม่ถอด อะไรนึกว่าไอ้ช่อนตัวนี้ อะไรนึกว่า ดับได้เลยปลาฟาวแบบนี้ ปลาฟาว สามแล้ว ปลาฟาว นะ แต้มนะครับนี่ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับนี่ที่ดูตัวปลาตัวใหญ่ๆ อะไร มีไหมเนี่ย ดึงอยู่ไหม ดูปลายุบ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 เลยครับ ตัวอะไร ข้างหลังครับตัวข้างหลังครับ โอ้ย ใส่สวยครับใส่สวยครับใส่สวยครับ ใส่สวยใส่สวย ใส่สวยเกือบสิบเกือบสิบ ได้มั้ย สิบบวกสิบบวก ผมน้องต้อม ลุงน้อยเจอแล้วเจอสิบบวกเลย เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูนะครับ สิบบวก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 เปล่าเนี่ย ใกล้เคียงใกล้เคียง ไม่เห็นเลยถ่ายให้เห็นด้วย เป็นไงแต้มที่สี่ แต้มที่สี่น้องต้อม เป็นไงล่ะเห็นไหม นี่คันหักเลยคันนี้มั้งคันแรกอะ นี่ วันนี้ลุงน้อยก็ มา ปักเบ็ดนะครับ หลังจากหยุดไปตั้งหลายวัน โอ้น้ำท่วมอะไรบ้าง ก็นี่ ก็ถือว่ายังได้สี่ตัวอยู่แล้วนะครับวันนี้ สี่ตัวใส่สวยครับ สิบบวก โอเคครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับได้ดูตัวใหญ่ๆอย่างนี้ ต่อไป ครับ ครับ แต้มที่ห้ามาแล้วแต้มที่ห้ามาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ใส่สวยใส่สวย นี่ ใส่สวยครับท่านผู้ชมนี่ จับหางได้เลยแต้มที่ห้า นี่ ไง น้องต้อมยังไงนี่ นี่ แต้มที่ห้าแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหม ใส่สวยครับ อ่าสวยครับสวย นี่แต้มที่ห้านะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับ นี่โอเคครับ ไงปลาอะไร โอ้ยกดกดกด ฟาวอีกแล้วฟาวอีกแล้ว ฟาวอีกแล้ว มีไหมครับ ครับ ปลาฟาวเนี่ย นี่ กินนี่ โฉบโฉบมันชุ่มขนาดมันโฉบมากินเนี่ย มันไม่มันไม่ได้หลุดแก้มมันหลุด โฉบนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าโฉบ ปลาไซกำลังต้มยำ อุ้ย ยังกำลังขมเนี่ยแบบใส่ไซกำลังต้มยำนะครับ กำลังสวย ต้มยำ โอเคโอเคแต่ที่อะไรแบบโป๊ก จับหางอีกแล้ว ปลาฟาวอีกแล้ว วันนี้มีก็ปลาฟาวอ่ะ ปลาฟาวหลุดจากแก้ม เป็นไงเบ็ดเก่งไหมนี่โอ้ยมันฉีกมันดิ้นจนฉีกมัน นี่มานี่ ไซส์สวยอยู่นะ ถือว่าสวยนะเนี่ย เพราะว่ากำลังน่ากินเลย โอเคครับนี่ปลาฟาวปลาฟาว เอาโอเค ครับวันนี้ก็ได้ทั้งหมดเจ็ดตัว นะครับเจ็ดแต้มนะครับไซส์สวยครับนี่ ก็ถือว่ายังพอได้นะครับน้องต้อมเจ็ดตัว ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ กำลังน่ารักเลยนี่ไซส์แว่นไซส์แว่น นะครับเจ็ดตัวมีไซส์ มีสามสี่ตัว นะครับวันนี้ก็ได้เท่านี้นะครับ นี่น้องต้อมถือว่ายังพอได้นะน้องต้อม ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ นี่เลยครับ นี่ ยังแงบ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 อยู่เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ โอเคนะครับนี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับนี่จะได้ดูตัวอย่างนี้ต่อไปนะครับต่อไปเราก็ได้ลงไปเรื่อยๆนะครับหลังจากน้ำขึ้นก็เยอะเลยไม่ได้ไม่ได้ออกหาปลาดุกก็ไม่มีนะครับก็เพิ่งได้ปลาดุกมาก็เพิ่งออกมานะครับต่อไปก็จะได้เห็น อย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแชร์เยอะๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่ไหนบอกว่า น้ำท่วมที่ไหนบอกลุงน้อยเดี๋ยวลุงน้อยไปช่วยนะครับ ทุกจังหวัดนะครับลุงน้อยไปได้เลยนะครับโทรมาหาลุงน้อยได้เลยที่ให้เบอร์โทรเขาไว้ นะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ นี่โทรครับ โอเคครับ